สวัสดีครับ ผมเจ็ดรีวิวทอย วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำร้านค้าของเล่นนะครับ ก็ร้าน เอ่อ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องร้านค้าของเล่นกันก่อนนะครับ ร้านค้าของเล่นก็จะมีอยู่หลายร้านมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ตามสะพานเหล็กหรือว่าตามมาบุญครองอะไรประมาณนี้ครับ และจะเป็นเซ็นทรัลหรืออะไรอย่างงี้ก็มีหลายที่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสะพานเหล็กนะครับ โอเคครับ แล้วบางคนก็ถามว่าทำไมถึงต้องมาแนะนำ เพราะว่าผมก็คิดว่าหลายท่านนะครับ ก็อาจจะแบบยังไม่รู้ว่าร้านร้านค้าพวกนี้อยู่ตรงไหน หรือว่าของที่เราจะซื้อนี่เราจะหาได้จากที่ไหน อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ ก็มีร้านหลายร้านครับที่ผมผมคิดว่าจะเป็นร้านชั้นแนวหน้านะครับ ก็จะมาแนะนำกัน โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปชมร้านแรกกันเลยนะครับ ครับ ร้านแรกก็จะเป็นร้าน พี เค วัน Toy นะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ร้านนี้ก็มีสินค้าหลากหลายรูปแบบให้ท่านเลือกนะครับ หลากหลายมากๆ ก็จะไปดูกันนะครับ ร้าน ร้านนี้ก็จะมีของประเภท ดี เอ็กซ์ Belt ดี เอ็กซ์ Driver ต่างๆ นะครับ พวก Decade Mask Rider Kamen Rider อะไรอย่างงี้เหมือนกันแหละครับ Mask Rider Kamen Rider เหมือนกัน โอเค แล้วก็ แล้วก็พวก Super Sentai นะครับ เดี๋ยวจะดู Mask Rider กันก่อน Mask Rider ก็จะอย่างที่แบบนี้ครับ คร่าวๆ ก็จะมีพวกตอนนี้ของเข้าใหม่ก็จะเป็น เคทัส โฟเซ เอ่อ Decade Driver อะไรเงี้ยครับ ตามนี้เลย <coughs> เราก็จะไปดูส่วนของ Super Sentai ก็จะมีนี่ครับ Mobile Legends Gokai Cellular Shinkenger อ่า ในนี้นะครับ ก็ลองเข้ามากันได้ครับ เว็บนี้ก็ของดีครับ ของเขาดีนะครับ แล้วก็คนขายก็ใจดีนะครับ พูดเพราะมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นหมวดของ เอส เอส เอฟ ก็ของก็เข้าใหม่ก็มีไคสะนะครับ มี Ultimate คูกะ แล้วก็นี่ครับ Lion Trooper ก็มีของเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาชมเว็บนี้กันได้นะครับ เว็บ พี เค วัน Toy นะครับ ร้านนี้ก็ของก็เยอะครับ แล้วก็ไปดูสินค้า Limited กันดิ ก็ ก็ของเข้าก็เยอะอยู่ มีหลายชิ้นหลายเลือกให้เลือกกัน นี่ก็จะเป็นหมวด หมวด หมวดอุลตร้าแมน ต่อไป ไอ้ดามาชิ เอ่อ หมวดนี้ก็จะมีไม่มากนักนะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่หลายร้านก็มีอยู่ นี่ก็เซนเซย่านะครับ ไปต่อไป เอส ไอ ซี เอส ไอ ซี ก่อนครับ ตามนี้ ก็ลองเข้ามาดูครับ ผมก็ไม่ได้ให้ดูหมดหรอกนะ ก็ลองเข้ามาดูกันก่อนได้ โอเคครับ ถ้าบางคนถามว่า เออ วิธีการโอนเงินเราจะสั่งซื้อทางเน็ตเนี่ยเรา มันจะปลอดภัยไหม อะไรงี้ ผมก็จะมาพูดคุยกับท่านนะครับ การสั่งสินค้าในเน็ตแล้วก็อย่างแรกที่เราต้องดูก็คือ อ่า ความน่าเชื่อถือนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่กล้าสั่งครับ เพราะว่ามีข่าวว่าแบบ เออ โดนหลอกทางอินเทอร์เน็ตอะไรงี้ แต่ความน่าเชื่อถือของมันก็คือว่า อืม เราจะรู้ อ่า ถ้า ถ้าเป็นผมนะครับ ก็จะรู้สึกได้เองว่ามัน เออ มันเขาคงไม่โกงเราหรอก ถ้าเขาโกงก็คงไม่ได้อยู่ถึงขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ถ้า ถ้าท่านกลัวก็ลองร้านที่ผมแนะนำไปนะครับ เดี๋ยวจะมีร้านอีกอื่นอีกนะครับ ก็ถ้าผมแนะนำไปเนี่ยไม่มีร้านไหนที่จะโกงท่านหรอกนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ได้ได้รับเงินจากทางร้านเพื่อมาโปรโมทร้านแนะนำร้านไม่นะครับ ผมไม่ได้รับเงินจากทางร้านมาเลย แม้แต่บาทเดียวนะครับ ผมก็ยินดีที่จะแนะนำเพราะว่าร้านค้าเขา เขา เขาดีนะครับ เขาดีแล้วก็สมควร เราก็ควรที่จะแบบ เออ ช่วยเขาในการโปรโมทร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปต่อร้านอื่นกัน เออ ยังไปไม่ได้ ยังไม่พูดถึงวิธีชำระเงินเลย วิธีโอนเงินนะครับ วิธีโอนเงินนี่ครับ เขาก็จะมีเนี่ยเลขที่บัญชีนะครับ อย่างนี้ ก่อนเราจะโอนเนี่ยเราก็โทรบอกเขากันว่าผมจะไปโอนแล้วนะครับ ธนาคารนี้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  ถ้าคุณโอนไม่เป็นก็ให้พ่อแม่โอนนะครับ ถ้าพ่อแม่แบบ เออ ไม่ว่างเราก็ไปโอนเองที่ธนาที่ธนาคารนะครับ ก็ลองถามพนักงานธนาคารดูว่า เออ พี่ครับโอนยังไง แล้วพี่เขาก็จะบอกมานะครับว่าโอนอย่างนี้ เขียนเลขบัญชีตรงนี้ก็คุณก็จดเลขเลขที่บัญชีจากตรงนี้ข้อมูลไปให้ครบถ้วนนะครับ เผื่อว่าจะต้องเขียนตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ พอเรา พอคุณโอนเสร็จคุณก็โทรแจ้ง และ แล้วก็ถ้า แล้วก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ก่อนจะกดสั่งซื้อ เมื่อกี้ผมลืมบอกด้วย ขออภัยนะครับ สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตรง username อะไรเงี้ยครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ หรือ หรือไม่ก็ไปพิมพ์บอกรายละเอียดที่เว็บบอร์ดก็ได้นะครับ แล้วก็โทรแจ้งพี่เขาว่าชื่อผมอยู่ในเว็บบอร์ดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราก็จะไปต่อร้านต่อไปกันเลยนะครับ ก็ ครับ ไปดู ครับร้านต่อมาก็คือนี่ครับ ร้าน กีกี้ครับนะครับ จริงๆผมกะว่าจะเอาร้านจูปิเตอร์ก่อนแต่แต่เว็บไม่สามารถเปิดได้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เราก็จะมาแนะนำร้านกีกี้คลับนี่แหละครับ ร้านกีกี้คลับก็จะเน้นพวก Figma อะไรเงี้ยนะครับ พวก Figma เอส เอส เอฟ อะไรประมาณนี้ แต่ ดี เอ็กซ์ ผมรู้สึกว่าตอนนี้จะน้อยนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นพี่แกลงบอร์ดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมี เอส เอส เอฟ ที่เขาใหม่ก็มี Night นะครับ แล้วก็หลากหลายครับ เว็บนี้ก็ Figma เยอะพอสมควรพวกเนี่ยครับ ก็เยอะอยู่ <laughs> มีชิ้นเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ค่อยจะอัพลงเว็บสักเท่าไหร่นัก ก็ต้องลองโทรไปสอบถามดูนะครับ หรือไม่ก็ติดตามทางเว็บบอร์ดหมด X Toy อะไรอย่างงี้ครับ เขาจะมีแจ้งอยู่แถบบนนะครับ เนี่ย Figma เยอะไหมครับ ก็มีมีหมวดหลายหมวดครับ หมวดสินค้าเยอะแยะนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้เยอะแยะนะครับ ลองเข้ามาเว็บนี้กันได้นะครับ ก็เว็บนี้ก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับ สมัครสมาชิกที่ตรงนี้ นี้ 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 ไหนวะ <laughs> ลืมไปแล้วผมก็สมัครตรงไหนเนี่ย เอ่อ ไงวะ <laughs> นี่ครับตรงนี้ครับ เข้า เข้าระบบเนี่ย เข้าระบบ มันก็ถ้าเราไม่มีตรงนี้ เราไม่มีอีเมล รหัสผ่านเราไม่มีใช่ไหม แล้วก็นี่ครับ ลงทะเบียนใหม่ ทำรายการต่อก็กดตรงนี้เพื่อเป็นการสมัครนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูหมวดต่อไป มันมีหลายหมวดครับ ผมก็ไม่เข้าทุกหมวดหรอกนะ ก็ลองไปเลือกหมวด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Figma นะครับ ที่เยอะนะ นะครับ เนี่ย แบบที่ผมให้ดูไป เดี๋ยวเราก็จะไปต่อร้านอื่นกันนะครับ ก็ไปดูครับ ร้านต่อมาก็คือร้าน B Toy ร้าน B Toy ก็เป็นร้านที่ผมคิดว่าของเยอะนะครับ เยอะสุดๆไปเลยนะ เพราะว่าของเก่าของแก่ก็เยอะนะครับ ของใหม่ก็เยอะครับ ไม่ใช่ของเก่าเยอะอย่างเดียว มีหลายหลายชิ้นครับ นี่ครับ อย่างเช่น อ่า อันนี้ผมก็ อันนี้ก็คงเป็นงานโมนะครับ งานฝีมือคนไทยนะครับ อย่างที่เขาแจ้งนะครับ อันนี้ก็ของเข้าก็เยอะครับ เห็นไหมครับ มีแต่ของเก่าแก่เยอะแยะ และสภาพก็ใช้ได้เลยนะครับ ดูครับ ดู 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 โอเคนะครับ นี่ครับ หัวมด ใครที่ชื่นชอบหัวมดก็ลองมาดูกันได้นะครับ เยอะแยะเลย Figma ก็มีเยอะแยะนะครับ นี่ตามนี้เลย เดี๋ยวจะมีร้านอื่นอีกมากมายนะครับ ซึ่งตอนวันนี้ผมก็คงจะ คงจะ อัปเดตประมาณ คงจะบอกประมาณสักสี่ร้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวร้านอื่นก็จะตามมาในคลิปต่อไปนะครับ ก็เพราะว่าถ้า ถ้าผมอัพนานเนี่ย คือ คือถ้า ถ้า ถ้าเกินสิบห้านาทีเนี่ย มันก็จะอัพนานแสนนานนะครับ ก็ขออภัยในร้านอื่นด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้พูดในคลิปนี้กันนะครับ นี่ขออภัยก็คือประมาณว่าผมไม่ได้พูดในคลิปนี้ แต่คลิปต่อไปไม่ต้องห่วงครับ ผมจะพูดถึงร้านท่านแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ร้าน บี Toy ก็คร่าวๆนะครับ ลองเข้ามา เข้ามาดูกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Figma อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ที่ผมพูดไปนะครับ หรือว่าจะติดติดต่อเขากันนี่ครับ ติดต่อเราเนี่ย กดเข้าไป ก็จะมีสักครู่ สักครู่ <laughs> สักครู่นะ ก็นี่นะครับ เขาก็จะมีพิมพ์เนี่ย หัวข้อเรื่องอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ แต่ผมว่าอย่างที่ดี ที่ดีที่สุดก็คือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ที่เขามีบอกเนี่ยนะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูร้านต่อไปกันเลยครับ ครับ ครับ วันนี้ร้านสุดท้ายแล้วก็คือร้าน ทอยเกม สองพันห้าร้อย ร้านนี้ก็จะมีทั้งเกมและก็ของเล่นนะครับ ร้านนี้ผมก็ของก็เยอะ เยอะพอสมควรนะครับ ของเขาก็ผมว่าร้านนี้มันดีอยู่อย่างครับ เขาจะแจ้งรายละเอียด เห็นไหมครับว่าเข้าเดือนธันวานี่ เข้าเดือนธันวา แล้วของหมดหรือยังของหมดแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะเออได้ทราบกันนะครับ โอเค ร้านนี้ก็จะมีของก็หลายหมวดเหมือนกันนะครับ ไม่สามารถจะ จะให้ดูได้หมดก็เอาดูแค่คร่าวๆแล้วกันนะครับ หมวดหลักๆเขาจะเป็น ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ Rider ดี เอ็กซ์ Sentai นะครับ ดี เอ็กซ์ เนี่ยครับ ใครสนใจ Ixa เนี่ยครับ ก็ปืนนี้ผม เออรู้สึกเหมือนจะว่า รู้สึกว่าตอนแรกจะไม่มีขายในไทยนะ เพราะว่าเราต้องไปหิ้วมาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เอามาขายนะครับ เพราะว่าคนก็รอซื้อก็เยอะอยู่ ก็แต่ตอนนี้ก็มีขายแล้วครับ ก็ผ่านไป นี่ครับ ของก็เยอะ The B Sector ผมรู้สึกว่าจะมาได้ไม่กี่วันนะครับ ของหมดเลย ขายดีนะครับ ร้านนี้ นี่ก็โฟเซครับ โฟเซร้านนี้ผมแนะนำ เพราะว่ามันแค่ สองพันแปดร้อย แต่ร้านอื่นก็จะ สามพัน อัพ ร้านนี้ก็ผมก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ ผมก็ไม่ได้แบบ เออ จะให้มาซื้อร้านนี้โดยแบบนี่เลยนะครับ ร้านอื่นก็มีแล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผมแนะนำเพราะว่าราคามันแค่ สองพันแปดร้อย นะครับ ก็มันก็ถูกดีนะครับ มันไม่ มันไม่แพงจนเกินไป แต่ผมไม่ได้ว่าร้านอื่นแพงนะ ผมหมายถึงว่ามัน มันถูกดีนะครับ <laughs> อย่างนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ W Double นั่นเองนั่นแหละ รอปีหน้า รอปีหน้าให้หมด <laughs> รอปีหน้านะครับ ถ้าปีหน้าก็ได้ของใหม่แล้ว ตอนนี้ก็ ก็อย่าไปซื้อมือสองนะครับ ของใหม่ก็เข้าปีหน้าแล้ว แต่ร้านเครื่องในแมวมั้งครับ คนในบอร์ดมดเอ็กทอยก็ขายของดีนะครับ ร้านนั้นก็แนะนำ เดี๋ยวจะไปแนะนำในคลิปหน้านะครับ นี่ครับ ดีเคทก็เข้าแล้วนะครับ นี่ครับ พันสามห้าสิบ พันสามห้าสิบ ผมมาพูดถึงเรื่องไอ้นี่กันก่อนดีเคทเนี่ย คุณเห็นไหมครับว่าเคทัสกับไลน์บุ๊กเกอร์ราคาเท่ากัน ถ้าหลายคนจะ เออ จะซื้อไหนก่อนดีวะ ผมแนะนำว่าซื้อเคทัสก่อน เพราะว่าเคทัสลูกเล่นดีกว่า ไลน์บุ๊กเกอร์มันเก็บการ์ดอย่างเดียว แล้วก็ซื้อเคทัสก่อน แล้วค่อยซื้อเคทัส แล้วค่อยซื้อไลน์บุ๊กเกอร์ ก่อนแล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผมแนะนำว่าซื้อเคทัสก่อนดีกว่านะครับ <coughs> ครับ วันนี้ก็ยัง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 ไม่หมดเวลา เดี๋ยวก่อน นี่ครับ โหมดเซนไต โมบายเลตของหมดไปแล้ว เหลือแต่ดาบกับปืน แล้วก็พวก นี่ครับ พวกโลโบต่างๆ นานา นะครับ วันนี้ก็จบการแนะนำร้านของเล่นนะครับ ร้านต่อไปไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ครบหมดทุกร้านนะครับ ถ้าทำได้นะครับ ก็จะให้ครบทุกร้านนะครับ ก็วันนี้ก็จบการแนะนำครับ สวัสดี